สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องจ๊ะจ๋ากินแซ่บค่ะ เดี๋ยววันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแซ่บๆทานกันนะคะ วันนี้อยากซดอะไรร้อนๆนะคะเพื่อนๆ จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูต้มแซ่บเครื่องในรวมจ้า ทำกันกระทะใหญ่ๆเลยนะคะ จะใส่กระดูกเล้งลงไปด้วยนะคะ ให้รสชาติน้ำซุปของเรากลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำต้มแซ่บเครื่องในหมูรวมกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกตั้งน้ำใส่กระทะไว้เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องต้มยำของเราลงไปเลยค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมนะคะ ทุบพอหยาบๆนะคะ เราก็จะโบ๊ะลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ จ้า ตั้งกระทะต่อให้เครื่องสมุนไพรหอม เราก็จะใส่เครื่องในรวมกับกระดูกเล้งลงไปนะคะ น้ำเดือดอีก น้ำเดือดอีกรอบแล้วนะคะ เรามาใส่เครื่องในหมูรวมที่เราเตรียมไว้เลยจ้า โบ๊ะลงไปเลยจ้ะ โอ้โห ตามด้วยกระดูกเล้งนะคะ น้ำซุปของเราจะได้กลมกล่อมค่ะ นี่จ้ากระดูกเล้ง เพิ่มความกลมกล่อมนะคะ เราจะใส่ต้มลงไปพร้อมกับเครื่องในรวมเลยค่ะ ปิดฝาตั้งกระทะของเราต่อให้กระทะเดือดแล้วก็ตุ๋นให้เครื่องในเปื่อยดีๆเลยนะคะ ปิดฝาได้เลยค่ะ กระทะเดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่มะขามเปียกลงไปค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ตั้งต่อเลยนะคะเครื่องในรวมของเรายังไม่เปื่อยดีนะคะ ปิดฝาตั้งต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลูกโดดลงไปนะคะ พริกขี้หนูทุบพอหยาบจ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะ เพิ่มรสชาตินะคะ เพิ่มความอร่อยจ้า จวดจ้าดเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติกันนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปเลยค่ะ ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่ความชอบนะคะ ตามด้วยน้ำปลาอีกเล็กน้อยค่ะ เราไม่ใส่มากนะคะ เพราะว่าเราใส่เกลือป่นลงไปแล้วจ้า กลิ่นนี่หอมเตะจมูกเลยนะคะ เอาละค่ะ ต้มเครื่องในรวมของเราก็เปื่อยได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ รสชาติก็ปรุงถูกใจสาวจ๋าแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะมาใส่ต้นหอมผักชีที่เราล้างกันแล้วก็หั่นไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ โบ๊ะลงไปเลยค่ะ ปิดเตาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ต้มแซ่บเครื่องในหมูนะคะเพื่อนๆ มาซดแซ่บๆไปพร้อมกันเลยค่ะ สีสันจวดจ้าดเลยนะคะ นายช่างชิมแล้วนะคะเพื่อนๆ รสชาติแซ่บถึงใจไหมนายช่าง จวดจ้าดเลยเนาะ โอเคจ้า สาวจ๋าขอตัวไปทานข้าวกับนายช่างก่อนนะคะเพื่อนๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้กับข้าวถ้วยเดียวค่ะ ต้มแซ่บเครื่องในหมูค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ